สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงแดงนั่นเองค่ะและก็เป็นวันแห่งโชคลาภลาภลอยนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ป้าหมอก็อธิษฐานจิตนะคะขอหินมงคลนำโชคนะคะหินยูนาไครนะให้เรียกโชคลาภลาภลอยนะคะเข้ามาทุกทิศทางให้กับพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะและก็โดยเฉพาะพี่น้องที่รับฟังรับชมในช่องป้าหมอนะคะแล้วก็สนับสนุนด้วยดีเสมอมานะขอให้หินมงคลนำโชคที่บูชามาตลอดนะคะ ส่งผลให้พี่น้องทั้งหมดนะคะโชคดีแล้วก็ผ่านวิกฤต นะคะในเรื่องต่างๆณขณะนี้ไปให้ได้เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องค่ะนะโอเคค่ะมาดูเลยนะคะพี่น้องค่ะนะมาทำนายดวงกันเนาะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะดูกันเนาะอ่า มองเห็นนะคะพี่น้องนะป้าหมอไม่ให้เห็นหน้านะวันนี้นะคะพอดีมีภารกิจนะ อ่าสาม นะคะหนึ่งสองสามค่ะพี่น้องค่ะทำนายดวงโดยรวมนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ก็ดูว่าน่าจะไปทำกิจทำการเรื่องใดเรื่องหนึ่งละค่ะพี่น้องป้าหมอมองว่าพี่น้องน่าจะออกจากพื้นที่นะคะอาจจะไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือไปหาหมอก็ได้นะคะบางท่านก็ไปทำงานนะใครที่ว่างงานอยู่ไปทำงานนะคะในวันที่สองเนี่ยนะคะอ่าวันที่สองเป็นโอกาสดีของพี่น้อง วันอาทิตย์บางท่านนะที่อาจจะต้องเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะและก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากมายนะคะอ่าอันนี้และ เรื่องต่อไปค่ะพี่น้องคะ ก็คือไพ่ทักบอกว่าหกเหรียญหกเหรียญก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเครดิตนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะใครที่ขอเครดิตเอาไว้ป้าหมอว่าน่าจะผ่านละนะคะนี่มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะอย่างนี้ ขอร้องขอความช่วยเหลือก็จะมีคนช่วยเหลือนะคะและพี่น้องวันอาทิตย์ใครที่เปิดกิจการนะคะขายของก็ยังคงขายของได้ดีตามปกตินะคะในวันพรุ่งนี้เริ่มเดือนใหม่และเป็นวันดีด้วยนะคะถ้าพี่น้องวันอาทิตย์คือตรงวันเกิดของเรานะคะโอเคค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะอ่าใบแรกขึ้นนะคะแปด แปดเหรียญนะคะอ่าใบที่สองนะคะพี่น้องนะอัศวินเหรียญนะคะใบที่สามก็จะเป็น นะห้า ดาบนะคะทราบพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยไพ่ทักในเรื่องการเงินดีนะคะ ไพ่ทักในเรื่องการเงินดีนะคะความหมายก็คือหยิบจับอะไรนั้นเนี่ยจะมีเม็ดเงินเข้ามาละค่ะในขณะเดียวกัน เมื่อได้เงินมาแล้วเราก็จะต้องมีภาระที่ต้องใช้นะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะป้าหมอถือว่าเป็นเรื่องปกตินะมีแล้วก็คือจะต้องใช้พันธะต่างๆนั้นมันมีมากนะอย่างนี้แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของบริวารจะทำให้พี่น้องวันจันทร์เดือดร้อนหน่อยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ พี่น้องวันจันทร์ระมัดระวังเรื่องของบริวารทำให้เดือดร้อนอย่างเช่น ถ้าอย่างเบาๆก็คือ บริวารในที่ทำงานลูกน้องลูกน้องนะคะหยุดงานโดยไม่บอกไม่กล่าวนี่เราจะต้องรับภาระรับผิดชอบแทนนี่ก็คือพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะนี้เลยนะคะและก็ไพ่ทักว่าไงคะ อ่ายังไงแล้วพี่น้องก็ยังควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อยู่นะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะสำหรับเอ็ม เอ็มเพรสนะคะพระราชินีนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะในวันพรุ่งนี้นะป้าหมอให้เสี่ยงโชคนะเพราะว่าถ้าขึ้นไพ่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเข้ามานะได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ค่ะโอเคเลยต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ พี่น้องวันอังคารไพ่ใบแรกขึ้นดีนะ The World นะคะ ใบที่สองนะคะ Tower อ่าใบที่สอง Tower ใบที่สามค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือเด็ก นะคะถือถ้วยพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ทำนายในลักษณะเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์นะ มีโอกาสที่จะมีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทนะคะไม่เข้าใจกับคนในครอบครัวบุตรหลานนี่อย่างนี้นะคะใช้คำพูดนี่ส่วนใหญ่แล้วคำพูดไม่โอเคนะคะพูดแล้วก็ ในลักษณะเหมือนกับว่าพูดแล้วจะทำให้เกิดเรื่องเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้สงบปากสงบคำนะคะและก็บริวารในที่ทำงานด้วยนะคะพี่น้องพี่น้องวันอังคารขาใครที่จะเสี่ยงดวงในวันพรุ่งนี้ถ้าเราอารมณ์ไม่ปกติไม่ต้องเสี่ยงนะคะพี่น้องเพราะมันไม่ถูกฉะนั้นเราจะต้องปิดปากเงียบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราก็จะ มีโชคมีลาภเข้ามาเอาว่าอย่างนั้นเรื่องที่สองก็คือเรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในไซต์งาน นะคะอุบัติเหตุบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารนะคะและไพ่ทักว่ายังไงแน่นะคะไพ่ทักว่ายังเกิดความเซ็ง นะคะแล้วก็รอคอย นะที่จะทำกิจทำการทำงานเริ่มงานใหม่หรือตอนนี้ว่างงานอยู่รออีกนิดนึงนะคะไพ่ตัวตนขึ้น The World แล้วเนี่ยป้าหมอคิดว่าอีกไม่นานพี่น้องวันอังคารก็จะ ได้งานทำนะคะ โทษค่ะ ได้งานทำแน่นอนนะคะ แล้วใครที่เปิดกิจการอยู่ก็มีโอกาสที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการได้เลยนะคะ อันนี้เอาละพี่น้องวันอังคารระมัดระวังสองเรื่องค่ะ โอเค มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะทำนายโดยรวมบอกว่า อ่าใบแรกขึ้นตัวตนนะคะ ว่าอะไรอ่ะ ก็ The Chariot ขึ้น นะ พี่น้องวันพุธกลางวัน The Chariot ขึ้น พี่น้องวันพุธกลางวันใบที่สองนะคะ อ่าอัศวิน ดาบใบที่สามนะคะ ก็คือ แปดไม้เท้า พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่อย่างด่วนๆนะคะ พี่น้องค่ะนะ อันนี้ The Chariot เดินทาง อันนี้เดินทางอย่างไม่มีแปลน นะ ก็คือไปแบบเดินด่วนนั่นเองค่ะ พี่น้องค่ะนะ อ่า แต่คิดว่าน่าจะไปทำงานไปทำกิจทำการประสานงานนะ นะ งานดีตั้งดี แต่รู้สึกว่าจะมีปัญหาอุปสรรคในระหว่างเดินทางหน่อยนะ เข้าต่างจังหวัดนี่ มันก็มีการตรวจเช็คนะในเรื่องของไวรัสร้ายอยู่ ฉะนั้นพี่น้องต้องเตรียมเวลาไปล่วงหน้าเลยนะคะ พี่น้องขานะอย่างนี้นะ ในวันพรุ่งนี้ถ้าตัดสินใจอะไรนั้น ให้ตัดสินใจโดยมีข้อมูลเป็นหลัก ถ้าไม่มีข้อมูล ตัดสินใจด้วยอารมณ์ มันจะทำให้เกิดการเสียหายนะคะ พี่น้องค่ะ และไพ่ทักเรื่องอะไร อ่า พี่น้องวันพุธ กลางวันยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ พี่น้องอยู่เป็นอย่างดีนะคะ พี่น้องค่ะนะเนี่ย รวมถึงคนรักของเราด้วยนะคะ ฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันก็ให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะ ถ้าเดินทางในวันพรุ่งนี้ และการตัดสินใจอะไรต้องมีข้อมูลให้ชัดเจนค่ะ พี่น้องค่ะนะ โอเคค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธ กลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้น อ่า ใบแรกขึ้นก็จะเป็นเจ็ดถ้วย ใบที่สองนะคะ ราชาดาบ ใบที่สามนะคะ สามเหรียญค่ะ พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ ในวันพรุ่งนี้ ดูว่าจะต้องระมัดระวังเรื่องของเอ่ออารมณ์หนึ่งละสองให้ระมัดระวังจะมีปากมีเสียงกับผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรา นะคะ อย่างนี้ก็คือหมายความว่าเรา เรามีเรื่องที่มีพันธะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจและอาจจะไม่เข้าใจกันนะ อย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบนี้ให้เรานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะ อ่าเราก็จะชนะ แต่เรื่องการเงินดีค่ะ ขายของดีนะคะ มีโชค มีลาภเข้ามานะคะ พี่น้องคะเนาะ มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินอ่ะอย่างนี้ได้เนาะ ขายของดีขึ้น พูดและได้เงินนะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืน ในวันพรุ่งนี้ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร อืม นะคะ เออ The Magician ยังไงแล้วเนี่ยก็ โชคดี นะคะโชคดีหรือสำเร็จในสิ่งที่เราคิดวางแผนเอาไว้นะนะคะและก็มีลางสังหรณ์แม่นๆพิเศษอย่างนี้ ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันพรุ่งนี้ให้ซื้อค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะมีโอกาสเนาะได้กินขนมละเป็นแบบนี้ค่ะโอเค มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนี่มาแล้วไพ่ตัวตนหัวห้อยหัวทิ่มนะคะเฮงแมน นะหัวห้อยหัวทิ่มมาละพี่น้องวันพฤหัสบดีแล้วก็ เด็กถือไม้เท้า อ่าและก็ห้าไม้เท้านะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะยุ่งงานเครียดนะคะ กังวล แล้วก็ทำงานรู้สึกว่ามันจะไม่ประสานงานไม่สามัคคีกับบริวารในที่ทำงานมีความขัดแย้งกัน นะแล้วก็เครียดเนี่ยตึงเครียดเลยนะคะอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีจะซื้อหวยในวันพรุ่งนี้ถ้าเราวิตกกังวลครุ่นคิดเครียดทะเลาะกับใครก็ไม่ต้องซื้อผิดนะฉะนั้นเนี่ย เราต้องปิดปากเราต้องทำใจเย็นๆร่มๆตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะพี่น้องค่ะเราจะถูกหวยนี่ว่าอย่างนี้เรื่องการงานยังไงแล้วเนี่ยมันก็ยังดีอยู่แต่ว่าดูว่ามันจะไม่คล่องนี่อย่างนี้นะคะยังขัดแย้งกันในระบบงานหรือว่าในการทำงานอยู่นะยังงานเยอะอยู่นะคะอันนี้ก็ขอบอกว่าให้สู้ๆนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีและไพ่ทักดีมากค่ะพี่น้องค่ะนะเที่ยวนี้เนี่ยพี่น้องวันพฤหัสบดีนะ เออไพ่โชคลาภลาภลอย ไพ่โชคลาภลาภลอยมาอยู่ที่พี่น้องวันพฤหัสบดีละพี่น้องวันพฤหัสบดีให้ซื้อ เที่ยวนี้โชคลาภลาภลอยมาอยู่ที่พี่น้องละแต่ว่าต้องอารมณ์ดีๆนะคะพี่น้องนะอารมณ์ไม่บอจอยไม่ถูกนะนี่ลาภลอยข้ามือนะเหรียญโตๆนะพี่น้องค่ะฉะนั้น เที่ยวนี้ ไพ่หนึ่งเหรียญโตๆมาอยู่ที่พี่น้องวันพฤหัสบดีละค่ะในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเข้ามาค่ะแน่นอน <laughs> โอเคมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์ไพ่ตัวตน นะคะใบแรกก็ขึ้นสิบไม้เท้า มาละ ใบที่สองสี่เหรียญนะคะ ใบที่สามนะคะสามไม้เท้าค่ะถ้าพี่น้องวันศุกร์นะคะก็คงยังทำงานลุยๆและมีภาระ ที่จะต้องรับผิดรับชอบนี่ จะต้องดูแลคนในครอบครัวบริวารอยู่หนักอึ้งว่างั้นนะ อ่าแต่ในเรื่องการงานเนี่ยสำเร็จละนะด้วยความที่เรามุ่งมั่นตั้งใจและสู้ นะคะสู้ไม่ถอยนี่อย่างนี้นะอ่าแล้วก็มีความรู้สึกว่าเซ็งเป็ดซะเหลือเกินนี่อย่างนี้ ความหมายก็คือป้าหมอจะทำนายไปในลักษณะว่าเซ็งบริวารเซ็งในสิ่งที่รับที่ได้รับนะอย่างเช่นทำงานเยอะ เงินเดือนโดนลดเงินเดือนน้อยได้เศษเงินอย่างเงี้ยเกิดความเซ็งไม่อยากจะรับแต่ก็ไม่ได้ต้องรับอย่างเงี้ยนะเอาเป็นว่าป้าหมอให้กำลังใจว่าไม่ว่างงานนี่ก็ดีแล้วนะพี่น้องวันศุกร์นะขณะนี้เกาะงานเอาไว้ ให้ เป็นอย่างดีละนะเพราะว่ามันไม่โอเคด้วยประการทั้งปวงณขณะนี้นี่อ่าและก็บางท่านก็อาจจะออกเดินทางนะคะ เจรจาต่อรองเรื่องอะไรสำเร็จกิจหมดเลยนะคะพี่น้องในวันพรุ่งนี้ไพ่ทักนะคะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นแหละค่ะโยกย้ายตำแหน่งงาน นะหรือย้ายในที่ทำงานแต่ไปไม่ไกลจากที่เดิม นะยังไงแล้วก็ปรับ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทั้งหมดเลยค่ะถ้าพี่น้องวันศุกร์นะคะโอเคมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นนะคะใบแรกขึ้นนะ The Death นะคะพี่น้องค่ะ อ่าใบแรกขึ้นพี่น้องวันเสาร์ The Death อ่าใบที่สอง นะคะชัตริก นะคะ ใบที่สามนะคะ The Hermit <coughs> โทษค่ะ ขึ้นไพ่ใหญ่หมดเลยนะดูว่ามันมีอะไรที่แบบ แบบพลิกๆนะ ถ้าจะทำนายให้ ให้แค่เคล็ดนะพี่น้องวันเสาร์นะจบหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มี จบเริ่มต้นใหม่ให้เกิดการสมถะสมดุล ใครที่มีในลักษณะของการคดีความอยู่นะคะนี้พี่น้องวันเสาร์นะจบแล้วนะตัดสินจบแล้วเราได้รับความยุติธรรมนะคะนี่คือไพ่ดีนะ นะถ้าดูว่าแว็บเดียวไพ่มันจะออกมาไม่ดีแต่ป้าหมอว่าไพ่ดีนะขึ้นแบบนี้ และได้รับความยุติธรรมรวมถึงว่าถ้าเรามีปัญหาเรื่องอย่างที่ว่าเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเป็นธรรมให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีนะคะ อ่าในเรื่องนี้แต่ส่วนที่จะต้องระมัดระวังค่ะเรื่องสุขภาพอันนี้ในช่องท้องกระเพาะอาหารลำไส้อักเสบนะโรค ทางเดินอาหารประมาณนี้นะแล้วก็กรดไหลย้อนนี่ได้ด้วยนะภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะอันนี้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลอ่าแต่ว่าถ้าในเรื่องปัญหาเรื่องของการงานหรือเรื่องการเงินเรื่องคดีความถ้ามี จะได้รับการยุติธรรมนะตัดสินแล้วให้ได้รับความยุติธรรมค่ะ และก็ไพ่ทักนะคะ ไพ่ทักแม่เห็นไหมคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีชัดเม้นเนาะเอออย่างนี้นะความหมายว่าถ้าก่อนหน้านี้พี่น้องวันเสาร์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเทวดาปอตแรงให้พี่น้องนะคะ ได้รับ ความโชคดีหรือได้รับในสิ่งดีๆเข้ามาล่ะค่ะณ ต่อไปนี้นั่นเองค่ะโอเค ฉะนั้นป้าหมออวยพรนะคะให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยค่ะโชคดีในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ